กลับมาชมการแข่งขันใน quarter ที่สามกันต่อเลยทีเดียวสำหรับการแข่งขันใน บาสเกตบอล อบจ.ครับครั้งที่สิบสองรอบชิงชนะเลิศในรุ่นประชาชนทั่วไปนะครับระหว่างไฮยีน่านะครับอยู่ในชุดสีขาวกับซนคาเฟ่อยู่ในชุดสีดำนะครับจากลพบุรีครับคู่นี้เจอกันมาแล้วครับรอบชิงชนะเลิศที่นี่สี่ครั้งติดเลยครับ นะครับ ในสอง quarter นั้นทีมไฮยีน่านำอยู่ครับสี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบหกครับ ปีนี้ถือว่าเงินรางวัลสูงสุดเลยทีเดียวชนะเลิศรับรับเงินรางวัลไปแล้วครับ สามหมื่น บาทรองชนะเลิศรับเงินรางวัลไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทส่วนทีมรองชนะเลิศอันดับสองรับเงินรางวัลไป และมีการฟาวล์เกิดขึ้นครับ ผู้เล่นหมายเลข เจ็ดครับ นาราศักดิ์พุ่งสู้ครับเจ้าปอนครับ ได้ลูกโทษสองลูกครับ อันดับสามนั้นรับเงินรางวัลไป แปดพัน บาทและอันดับสี่รับเงินรางวัลไป สี่พัน บาทครับ และรุ่นเยาวชนอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีครับ ชนะเลิศรับเงินรางวัลไป ห้าพัน บาทครับปีนี้ทีมจากพยุหะสามารถป้องกันแชมป์ไปได้ ส่วนรองแชมป์เป็น ขับยี่สิบสามอันดับสามเป็นลาซานโชติลวีและอันดับสี่ครับตาคีนะครับนี่ ในการแข่งขันมีการจัดการแข่งขันสองประเภทครับรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีและรุ่นประชาชนทั่วไปปิดสู่หมายเลขห้าข้ามไปที่หมายเลขสิบสี่มาที่หมายเลขเจ็ดเจ้าปอนจำชุด ไม่ลงปุ้ย rebound ได้มาถึงฟีโน่ ฟีโน่ผาไปถึงแล้ว โอ้โหลูกนี้ เล่นเร็วครับเจ้าตะ หลบเจ้าปุ้ยได้ให้หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดเจอ เยอะเกินมาถึงเจ้าบาสเจ้าบาสทำหลุดมือครับบอลมาถึง ฟีโน่มาถึงแพทริก เช็ดแป้นลงไปครับ เป็นสี่สิบสี่ต่อยี่สิบหกครับ ฟีโน่ครับเมื่อกี้นี้ทำสองคะแนนครับไปถึงหมายเลขเจ็ดครับ มาถึง เจ้าโยงไปที่มิซูมิซูไปถึงตะหมายเลขหก โยกเคาะหลอกมาแล้วเช็ดแป้นไม่ลงครับมาถึง ฟีโน่ ฟีโน่ one man show หรือเปล่าและแล้วแม่ไม่ลงครับลูกนี้แต่มีการฟาวล์เกิดขึ้นครับ ผู้เล่นหมายเลขห้าของโซนคาเฟ่ครับไปทำฟาวล์ได้ยิงลูกโทษสองลูกครับ ฟีโน่ครับผู้เล่นหมายเลขสิบห้า นะครับ ลูกแรกไม่ลงครับ โอ้โห ลูกที่สองไม่ลงแต่ว่า มี ผู้เล่นหมายเลข สิบสามครับ สิบสามดำครับ น้อง บาสครับฟาวไปครั้งที่สามครับ พี่โอมาที่ แพทริกแพทริก แม่ลูกนี้ไม่ได้ครับ มาที่เจ้าบาสพาบอลขึ้นมาเองแล้วครับ โอ้โหโดนทิปอีกแล้วครับ บาสโดนไปสองแล้วครับแม่คอที่สองโดนไปหนึ่ง quarter ที่สามโดนอีกหนึ่งครับต่อหน้าต่อตา บาสนี่เคยทิปเข้ามาหลายทีครับ หลังแป้นหลบหน่อยนะครับ มาที่ตะมาที่หมายเลขเจ็ดครับปอน มาถึงมิซูแต่แล้ว rebound เสร็จ แพทริกเลยทีเดียวแพทริกพาบอลเองโยกมาถึงพี่โอพี่โอจ้ำสองคะแนนลงไปครับลูกนี้เป็นสี่สิบหกต่อยี่สิบหกครับ โอ้โห นี่เป็นการแข่งขันใน quarter ที่สามครับ มาที่ตะไปที่ หมายเลขสี่เจ้าบาสมาถึงเจ้าโย่งไปถึงบาสอีกครั้งหนึ่งบาสมาที่โย่งโย่งเคาะแล้วมาถึงตะตะแหวกลงมา ไม่ขึ้นครับลูกนี้และหลุดมือออกไปครับปอน เป็นลูกส่งของ ไฮยีน่าครับเป็นการแข่งขันใน quarter ที่สามครับเหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีกับอีกสามสิบเก้าวินาที พี่โอมาที่ ฟีโน่ฟีโน่โอ้ และแล้วครับ มีเสียงด้วยครับผู้เล่นหมายเลขห้าของโซนคาเฟ่ทำฟาวครับ ฟาวเป็นครั้งที่สี่ฟาวรวมก็เป็นครั้งที่สี่ครับ มาที่ปุ้ยปุ้ยมาที่แพทริกแพทริกมาถึงฟีโน่สองสามคะแนน ปุ้ยแย่งบอลอยู่ rebound ได้อยู่ ถือบอลโอ้โหลูกนี้หลอก และเคาะ ไม่ลงครับแต่ว่า ยังอยู่ได้ครับ โอ้โหลูกนี้ ข้ามมาถึงหมายเลขหกเจ้าตะ เจ้าตะเขี่ยและ ออกไปครับเป็นลูกส่งของ ไฮยีน่าครับ มาที่ ฟีโน่ปล่อยให้กับพี่โอไปถึงเจ้าปุ้ย เจ้าปุ้ยไปที่แพทริกแพทริกเคาะ แม่ลูกนี้จะยัดให้กับฟีโน่ไม่ได้ครับแต่ว่าเจ้าต้น โอ้โหไม่ครับลูกนี้ต่อกันได้สวยครับแม่ แกตั้งใจดังเลยนะครับแต่ว่าแม่กลัวแป้นพังแล้วก็นึกได้ว่าเดี๋ยวแป้นมันพังนะครับ ผู้เล่นหมายเลข แปดครับพี่โอครับชานัทสุนทรเลขาไปฟาวครับ ตอนแรกแกตั้งใจดังครับแต่ว่ากลัวแป้นจะพังเลยหยุดก่อนยั้งเลยครับมา ฟาวไปครั้งที่สี่แล้วครับพี่โอ ชานัทสุนทรเลขาครับ ไปที่หมายเลขเจ็ดเจ้าปอนครับ เจ้าปอนจะแหวก คืนมาที่มิสุและส่ง ผิดเหลี่ยมครับออกไปครับเป็นลูกส่งของไฮยีน่าครับ เหลือเวลาการแข่งขันอีกหกสิบสามเออหกนาทีกับอีกสามสิบสองวินาที ลูกนี้แหวกและวางลงไปครับแพทริก เป็นสี่สิบแปดต่อยี่สิบหกครับใน quarter ที่สาม โอ้โห ปีนี้สู้กันสนุกเลยทีเดียวนะครับมาที่ตะไปที่มิตซูมิตซูข้ามมาที่ เจ้าโย่งสี่สิบเอ็ดยัดไปที่เจ้าบาสเจ้าบาส ไม่กล้าครับกลัวทิปอีกแล้วนะครับเลยมึงมาแล้วเจ็ดปอนด์แต่แล้วก็ มีกะทำออกไปครับแมทริก ซนคาเฟ่ได้ส่งครับยัดมาที่หมายเลขเจ็ด และครับฟีโน่ไปทำฟาวล์ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของโซนคาเฟ่ครับ ได้ส่งครับ ด้านหลัง นี่เป็นการแข่งขันใน quarter ที่สามครับห้านาทีห้านาทีกับห้าสิบเจ็ดวินาทีสองสามคะแนนลงไปครับผู้เล่นหมายเลขหกครับตะ นะครับสลัน นะครับยิงลงไปครับมาที่เจ้าปุ้ย เจ้าปุ้ย ปล่อยบอลไหลมาถึงพี่โอ มาถึงแมทฟีโน่ ฟีโน่ไปที่พี่โอพี่โอไปที่แมทริกแมทริก มาที่ ฟีโน่แม่ ลูกนี้ ไม่ลงครับสนคาเฟ่ rebound ได้โดยมิตซูหมายเลขห้าพาบอลขึ้นมา ผู้เล่นหมายเลขสิบสามของไฮน่าครับไปทำฟาครับผู้เล่นหมายเลขสาม ชัยวัฒน์นพดลจินดาครับหรือเจ้าปุ้ยครับ ฟาวเป็นครั้งที่สี่แล้วครับ มาที่มิตซูไปที่ เกือบถูกตัดได้แต่ว่ายังอยู่ในมิตซูมาที่ตะตะมาที่มิตซูมิตซูมาที่โย่งหมายเลขสี่สิบเอ็ดคืนมาที่เจ้าบาสเจ้าบาสคืนมาที่หมายเลขสี่สิบเอ็ดลูกนี้สามคะแนนไม่ลงแต่ว่าเจ้าเกม rebound ได้อยู่ไปให้เจ้าต้น เจ้าต้นพาบอลขึ้นมาเคาะไม้ที่เจ้าเกม เจ้าเกมพาบอลขึ้นมา ไปที่พี่โอ ชานัทสุนทรเลขามาที่ ฟีโน่ฟีโน่มาที่แมทริกแมทริกคืนเจ้าเจ้าเกมเจ้าเกมสองสามคะแนนไม่ลงครับแต่ว่าแม่ลูกนี้ ผู้เล่นหมายเลข แปดครับ ฟาวครับ และฟาวครบห้าครั้งแล้วครับ ตบมือให้กับพี่โอด้วยครับนี่ นี่วัยสี่สิบกว่าครับนะแต่เล่นแล้วนี่สุดยอดแล้วครับฟอร์ม นะครับนี่เป็นการแข่งขันใน quarter ที่สามครับเหลือสี่นาทีกับอีกสามสิบแปดวินาที ลูกโทษครับลูกแรกของตะลงไปครับเป็น สามสิบต่อสี่สิบแปด ไม่ลงแต่ rebound ได้ครับฟีโน่ฟีโน่โอ้โหหลอกแต่ ไปโดนเท้าครับ kick ครับอะไรก็เรียก kick โดนเท้านะครับก็ทำให้การครอบครองบอลเป็นของไฮยีน่าครับ มาที่ มาถึงเจ้าบาสมาถึงเจ้าเกมเจ้าเกมว่าไง ไปถึง มาที่หมายเลขเจ็ดครับเจ้าปอนไปที่มิตซูมิตซูไปถึงเจ้าโยงลูกนี้โยกและสามวินาทีครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของ โซนคาเฟ่ครับเจ้าปอนครับแม่ โทษเพื่อนแล้วครับแม่สามวินาทีครับ มาครับเป็นเป็นเจ้าบาสถือบอลครับมาที่ ฟีโน่ฟีโน่มาบาสมาเจ้าเกมเจ้าเกมมาเจ้าบาสสองสองคะแนนไม่ลงครับแต่ว่า rebound เช็ดมาให้ที่ ฟีโน่ฟีโน่โยก จัมแรงไปครับลูกนี้แต่ว่าเจ้าต้น rebound ได้อยู่ มาที่เจ้าบาสมาที่ ฟีโน่ยิงลงไปครับสามคะแนนครับโอ้โห มาแล้วความพยายามของท่านหลายครั้งเลยและจับสามคะแนนลงไปครับ ฟีโน่ครับเป็นห้าสิบเอ็ดต่อสามสิบครับโอ้โห มิตซูออกมาที่ถูกตัดโดยแพทริกแพทริกไปแล้วครับไปที่โอ้โหแต่ว่าลูกนี้จะให้กับเพื่อนครับ และเจ้าโยงตัดไปได้ครับเป็นลูกส่งของไฮยีน่าครับ โซนคาเฟ่ขอเวลานอกครับใน quarter ที่สามเหลือเวลาอีกสามนาทีกับอีกสิบแปดวินาทีครับ โอ้โห นะครับในการแข่งขัน บาสเกตบอลอบจ.ครับครั้งที่สิบสองนะครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ยาวนานมาถึงสิบสองครั้งเลยทีเดียวนะครับถ้า สืบสาวประวัติกันมาเนี่ยบอกครั้งแรกที่วัดโพครับนะ ถือว่าเป็นสนามบาสที่มีการจัดการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับมีทีมชั้นนำมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเยาวชนรุ่นประชาชนหญิงทั่วไปแล้วก็รุ่นรุ่นประชาชนชายทั่วไปนะครับจนมาถึงครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสองนะครับโดยเป็นความคิดของท่านสจนพดลสันติภาพจันทาในขณะนั้นเป็น สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์อำเภอเมืองนะครับโดยเป็นท่านดำรงตำแหน่งประธานชมรมบาสเกตบอลด้วยนะครับและปีนี้ได้ ท่านสจวิทูลเจริญจฤทธิ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์อำเภอเมืองเขตสี่ครับมาร่วมกัน จัดการแข่งขัน เริ่มการแข่งขันครับอ่ะแม่ลูกนี้ ผู้เล่นหมายเลข สิบครับของไฮนา ทำฟาวครับตอนนี้ฟาวตรงไหนลูกโทษตรงนั้นล่ะครับเพราะสองทีมนั้นมีธงแดงครับ ฟาวไปครั้งที่หนึ่งครับเจ้า เกม หมายเลขหกเจ้าตะไม่ลงครับลูกแรก ลูกที่สองลงไปครับไล่มาครับสามสิบเอ็ดต่อห้าสิบเอ็ดเจ้าเกมมาที่ ฟีโน่ ฟีโน่มาที่แมทริก แมทริก มาที่เจ้าเกมเจ้าเกมให้เจ้าบาสเจ้าบาสโยกหลอก โอ้โหลูกนี้ นะครับ โซนคาเฟ่ได้ครับ ส่งเข้ามาครับ มาที่หมายเลขสิบสี่สิบเอ็ดสามคะแนนไม่ลงครับ ฟีโน่ มาที่แมทริกแมทริกโอ้โห จะดังโชว์ครับแต่ว่ามีการฟาวครับโอ้โห ไม่ครับโอ้โหเอาแล้ว โอ้ สร้างความฮือฮาแล้วครับผู้เล่นหมายเลขหกครับของ นะครับไม่ลงครับนะ คะแนนก็เท่าเดิมไม่เหรอ ได้ฟาวครับผู้เล่นหมายเลขหกของซนคาเฟ่ครับ ไปทำฟาว แพทริกครับ ไม่ลงครับไม่ถึงเลยครับ ลูกแรกครับ ลูกที่สองครับ และแล้วครับ ไฮน่าได้ส่งครับ มาที่เจ้าบาสเจ้าบาสมาที่เจ้าเกมเจ้าเกมไปที่เจ้าบาสเจ้าบาสโยก ไปให้ที่แมทริกแมทริกหมุน และจับชุดลงไปครับโอ้โหลูกนี้ เป็นห้าสิบสามต่อสามสิบเอ็ดครับ มาที่เจ้าตะเจ้าตะไปที่มิซู มิซู มิซู ไปที่เจ้าตะตะยัดไปแล้วก็เสร็จแมทริกเลยครับแมทริกช้าช้า แม่ช้าหมุน และวางไม่ลงครับแต่ว่า ฟีโน่ทำออกครับเป็นโซนคาเฟ่ได้ส่งครับโอ้โห เจ้าโยงจำสองคะแนนครับแต่ว่าฟาวครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของ ไฮน่าไปฟาวครับเจ้าบาครับพงพันธ์เลิศวัฒนศักดิ์ครับไปทำฟาวครับ ผู้เล่นของโซนคาเฟ่ ตอนนี้คะแนนเป็น สามสิบสามต่อห้าสิบสามครับ ในการแข่งขันในควอเตอร์ที่สามเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีกับสี่สิบสี่วินาทีครับ โอ้โหนี่ท่านผู้ชมนี่เต็มเลยครับอัศจรรย์นะครับก็ทำให้การแข่งขันนั้นเป็นรสชาตินะครับ แหมและบรรยากาศรอบสนามนั้นแบบ ทั่วถึงเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าการแข่งขันบาสเกตบอลอบจครับครั้งที่สองนั้น แหมมีผู้ชมมากจริงๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการสร้างสีสันนะครับโดย แพทริกและฟีโน่ครับมาแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้ฟาวตรงไหนลูกโทษตรงนั้นแล้วครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสี่สิบสี่วินาที ลูกแรกครับ เจ้าบาสอ่าขออภัยครับเจ้าโย่งครับบุญเดชยิงลงไปครับ เป็น ห้าสิบสี่ต่อห้าสิบสามครับ ฟีโน่ให้แมทธิดแมทธิดไปที่เจ้าแบงค์เจ้าแบงค์สามคะแนนลงไปเลยครับโอ้โห ลงมาแล้วก็สามคะแนนเลยครับโอ้โหห้าสิบหกต่อยี่สิบสี่ครับ โอ้โหไอ้สามสิบสี่ครับขออภัยครับ โอ้โหสามคะแนนจะขอคืนไม่ได้ครับ มาที่ ยี่สิบสี่ไม่เดินครับ อ่าโอเคครับ ไอ้หน้าได้ส่งครับบาสมาที่ ฟีโน่ฟีโน่ไปที่บาส บาสไปที่แมทริก แมทริกข้ามมาให้ที่ฟีโน่ฟีโน่สองสามคะแนนไม่ลง แต่ว่าซนคาเฟ่เก็บไปได้ครับมิตซูพาบอลขึ้นมา แต่แล้วก็แพทริกก็มาได้ไปที่เจ้าแบงค์เจ้าแบงค์ โอ้โห จะรอครับแต่ว่า ไม่ลงครับลูกนี้ โอ้โห ไปฟาวครับ ผู้เล่นหมายเลขเก้าครับ ฟาวเป็นครั้งที่หนึ่งครับ นี่เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศรุ่นประชาชนทั่วไปครับ ผู้ชนะจะรับเงินรางวัลไปถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียวเจ้าตะลูกแรกลงไปครับ เป็นสามสิบ ห้า ต่อห้าสิบหกครับ ยิงลงไปลูกที่สองเป็นสามสิบหกต่อห้าสิบหกครับ ถึงบอลมาครับมาให้บาสบาสไปที่แบงค์ ไปที่แมทริกแมทริกมาที่ฟีโน่ฟีโน่ดังลงไปครับโอ้โห เอาแล้วครับเข้ามาเห็นแล้วครับฟีโน่ โอ้โห ผู้ชมตบมือกันลั่นเลยทีเดียวโอ้โหแกมาแบบ เรียบๆง่ายๆและดังลงไปครับโอ้โหสร้างความประทับใจให้กับแฟนผู้ชมเลยทั้งทางบ้านแล้วก็ทางสนามแล้วครับจะขอคืนไหมเจ้าบาสไม่ได้ครับเช็ดแป้นลงไปเป็นห้าสิบแปดต่อห้าสิบแปดครับ บาสบาสไปที่โอ้โหหมดการแข่งขันใน quarter ที่สามครับโอ้โห ตบมือให้กับ ฟีโน่เลยครับโอ้โหนะครับนี่ลูกดังโชว์มาแล้วครับ อดใจรอ
ต้องไหมเอาสกอร์ก่อน
ห้าสิบแปดครับ นะครับ เหลืออีกหนึ่ง quarter ครับโอ้โห แมทริก มาเก็บ spare ตอนท้ายครับ dunk ให้เห็นเลยทีเดียวช่วง quarter สุดท้ายอ่า quarter ที่สามช่วงท้ายครับโอ้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั้งในสนามและทางบ้านที่ทาง เค ซี วี ถ่ายทอดสดนะครับโอ้โห สวยงามเลยครับ นี่พรุ่งนี้ ข่าวกีฬาทาง เค ซี ที วี แปด นะครับ ในช่วงเที่ยงก็จะเห็นภาพสวยๆอย่างนี้แหละครับให้ได้ชมอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่คือการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศการแข่งขันบาสเกตบอลอบจครับครั้งที่สิบสองนะครับโดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดสรรงบประมาณมาจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับโดยท่าน มานพศรีพึ่งครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านนพดลสันติภาพจันทาประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ท่านสจวิทูลเจริญชัยฤทธิ์สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์อำเภอเมืองเขตสี่ท่านสจวุฒิชัยปอตระกูลครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอโกกพระและท่านนายกจิตตเกษมนิโรธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ที่เอื้อเฟื้อเรื่องของสถานที่และไฟส่องสนามให้สว่างไสวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รวมไปถึงแองกอร์และที่พักสบายๆอย่างบางรักรีสอร์ทนะครับ มาชมการแข่งขันใน quarter สุดท้ายครับใน quarter ที่สี่ ไปที่เจ้าบาสไปที่เจ้าโยงเจ้าโยงโยกแล้วมาที่มิซูมิซูทำไงไปที่เจ้าบาสเจ้าบาส ให้ที่เจ้าปอนจัมสองคะแนนไม่ลงบาส rebound ได้อยู่ ไม่รู้ว่าบาสไหนแล้วครับระหว่างบาสมิซูกับบาส ไปที่เจ้าแจงครับลงมาแล้วครับ โอ้โหทำบอลเสียแล้วครับเจ้าแจงตะ เจ็ดแป้นลงไปครับ ไล่มาครับเป็นสี่สิบต่อห้าสิบแปดครับใน quarter สุดท้าย มาที่แมทริกแมทริก ข้ามมาที่ฟีโน่ฟีโน่ไปที่บาสบาสจัม ไม่ลงครับ ไฮยีน่าได้ส่งครับ ส่วนคาเฟ่ทำออกไปครับ มาที่บาสบาสมาที่เจ้าแบงค์เจ้าแบงค์มาที่เจ้าบาสเจ้าบาสโยก มาที่เจ้าแจน เจ้าแจนเคาะบอล ให้ที่ฟีโน่ไปที่แมทริกแมทริกเคาะ วางลงไปครับหมุนหน่อยแต่ว่าลงครับเป็นหกสิบต่อห้าสี่สิบครับ มาที่เจ้าบาสครับหมายเลขสิบสาม มาที่เจ้าโยงครับ มาที่เจ้ามิซูมิซูมาหาตะตะไปที่มิซูมิซูมาตะ ตะไปที่เจ้าบาส ผู้เล่นหมายเลข หกครับของไฮยีน่าครับคมสันขนองเดชครับหรือเจ้าแจนครับไปทำฟาวล์ครั้งที่หนึ่ง และฟาวล์ทีมครั้งที่หนึ่งครับ มาที่มิซู มิซู ไปให้เจ้าบาสเจ้าบาสโยกแล้ว มี ผู้เล่นหมายเลขสิบสามของซนคาเฟ่ไปทำฟาวล์ครับ ฟาวล์เป็นครั้งที่สี่ครับโอ้อีกครั้งเดียวนี่ถือว่าออกการแข่งขันเลยทีเดียวนะครับแม่แมทริก แมทริกฟิโน่ฟิโน่ให้แมทริกแมทริก โอ้โหแต่ว่า เช็ดแบนไม่ลงแต่แล้ว rebound อยู่ตะได้บอลพาบอลขึ้นมา มาที่เจ้าบาส โอ้โห สามคะแนนลงและได้ฟาวล์ด้วยครับ หมายเลขหกครับของไฮยีน่า ไล่มาครับสี่สิบสามต่อหกสิบครับฟาวล์เป็นครั้งที่สองครับเจ้าแจนครับคมสันขนองเดช ยิงอีกลูกโทษอีกหนึ่งลูกครับไม่ลงแต่ว่า ฟีโด มาที่เจ้าบาส ฟีโน่ฟาวครับ เฮ้ยไล่ผิดเอา เป็นครั้งที่ สี่ สี่ครับ ไม่ลงครับลูกแรกของเจ้า บาสครับ เหลือการแข่งขันใน quarter ที่สี่อีกเจ็ดนาทีกับอีกห้าสิบวินาทีครับ ลงไหมครับ ไล่มาเป็นสี่สิบสี่ต่อหกสิบครับ มาที่ฟีโน่ครับ ฟีโน่มาที่แมทริก แมทริกหมุนมาให้ที่ฟีโน่ฟีโน่แม่ลูกนี้แต่ว่าเจ้า แบงค์ แม่ลูกนี้ rebound มาถึงหมายเลขหกครับ ตรงนี้แย่งได้ครับเจ้าแบงค์โอ้โห พาบอลขึ้นมา ไปที่เจ้าบาสไปที่โอ้โหลูกนี้ถูกตัดไปครับ เอาละครับพาบอลขึ้นมามิตซู เช็ดบัตไม่ลงครับมาที่ฟีโน่ฟีโน่พาบอลขึ้นมา ถือบอลอยู่ครับเคาะบอลอยู่ฟีโน่ โอ้โหลูกนี้โยกครับ สามคะแนนครับลงไปครับ ไล่มาแล้วครับสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดต่อ หกสิบครับ มาที่เจ้าบาส เจ้าบาสมาที่เจ้าแบงค์ เจ้าแบงค์มาที่ เจ้าตะพาบอลขึ้นมา ยัดมาที่หมายเลข ไม่ลงครับ